สวัสดีครับ พบกับกระผมเดอะเบสทีเด็ดบอลนะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ หก ธันวาคม สองห้าหกสี่ สรุปผลฟุตบอลเมื่อวานที่ให้ไปนะเมื่อวานนี้ให้ไป สาม คู่นะครับ ก็ คู่แรกนะครับให้ไปที่บอลฮอลแลนด์พรีเมียร์คู่ละคู่ระหว่าง เอ แซด อัลมาพบกับสปาร์ตารอตเตอร์ดัมคู่นี้ให้ไปที่สูงเต็มเกม สอง ลูกครึ่งควบสามนะครับ จบไปที่ สามหนึ่ง ก็กินเต็มนะครับเมื่อวานนี้นะ ส่วนคู่ที่สองนะครับเป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างลีดพบกับเบรนท์ฟอร์ดคู่นี้ให้ไปที่ ต่อลีดครึ่งลูกนะครับ จบ สองสอง ก็เสียเต็มนะครับ ส่วนคู่ที่สามนะเป็นบอล ลีกเอิงฝรั่งเศสคู่โมนาโกพบกับแมตช์นะครับ คู่นี้ให้ต่อโมนาโกหนึ่งลูกควบครึ่งนะครับ จบไปที่ สี่ศูนย์ ก็ กินเต็มนะ ก็กินสองตายหนึ่งก็จบกำไรนะเมื่อวานนี้นะ ก็วันนี้จะมาให้ทีเด็ดฟุตบอลสามคู่อีกเช่นเคยนะครับ ก็ ไปที่คู่แรกอย่างบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะคู่เอเวอร์ตันพบกับอาร์เซนอลจะเตะในเวลาตีสามนะครับ เลยไปมาที่อาร์เซนอลนะบุกไปต่อปปแล้วก็สกอร์สูงเต็มเกมสองลูกครึ่งนะครับ ในระหว่างคู่นี้สถิติที่เจอกันนะครับห้านัดหลังสุดนะครับเป็น เอเวอร์ตันเล่นในบ้านสามนัดนะครับชนะไปสองแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับส่วน ไปเยือนอาร์เซนอล นอกบ้านก็แพ้หนึ่งเสมอหนึ่งก็ถือว่า โอเคนะครับสำหรับฟอร์มเอเวอร์ตันนะครับส่วนห้านัดหลังสุดของเอเวอร์ตันในลีกนะครับก็ เป็นการ แพ้ไปแพ้ไปสี่แล้วก็เสมอหนึ่งนะถือว่าฟอร์มไม่ดีนะครับสำหรับเอเวอร์ตันนะช่วงนี้ ส่วนห้านัดหลังสุดของอาร์เซนอลนะครับก็ เป็นการชนะ สามแพ้สองนะก็ถือว่า ยังโอเคอยู่นะสำหรับอาร์เซนอลแต่จะ เจอทีมที่ มี ระดับเท่าๆกันก็อาจจะสู้ไม่ได้นะครับสำหรับอาร์เซนอลนะ ก็ในวันนี้นะครับดูจากราคาแล้วก็สถิติแล้วนะครับอาร์เซนอล บุกมาต่อแค่ปอปอนะถือว่า ก็ยังสมเหตุสมผลอยู่นะครับสำหรับอาร์เซนอลนะผมให้ว่าให้ไปที่ อาร์เซนอลนะครับต่อปอปอนะส่วนใครชอบเล่นสกอร์ผมว่า ต่ำเต็มเกมสองลูกครึ่งดีกว่าคู่นี้นะ ยิงไม่น่าจะถึงสามนะครับส่วนคู่ที่สองนะเป็นบอล ลาลิก้าสเปนคู่ระหว่างเกตาเฟ่พบกับแอตเลติกบิลบาวนะคู่นี้จะเตะในเวลาตีสามนะครับเลทเปิดมาที่ บิลบาวนะบุกไปต่อปอปอแล้วก็สกอร์สูงเต็มเกมหนึ่งลูกครึ่งควบสองนะครับ ในระหว่างคู่นี้นะสถิติที่เจอกันนะครับก็ ห้านัดหลังสุดนะครับเป็นเกตาเฟ่ที่ชนะไปสองแล้วก็แพ้หนึ่งแล้วก็เสมอสองนะครับก็ถือว่า สู้ได้สมเหตุสมผลนะสำหรับเจ้าบ้านอย่างเกตาเฟ่นะ ก็ในระหว่างคู่นี้ ไม่ต้องพูดให้เสียเวลาให้มากมายนะครับดูจากราคาแล้วก็อันดับแล้ว ออกมาต่อน้อยมากนะสำหรับบิลบาวนะครับผมให้ไปที่ รองเกตาเฟ่นะครับปปนะครับส่วนใครชอบสกอร์สูง ผมให้ไปเลยหนึ่งลูกครึ่งครบสองยิงมากกว่าสองลูกแน่นอนคู่นี้ใส่ครึ่งแรกไปด้วยนะครับ ส่วนคู่ที่สามนะเป็นบอลตุรกีซุปเปอร์ลีกคู่ระหว่างคอนยาสปอร์พบกับ มาลัตยานะครับก็คู่นี้จะเตะเที่ยงคืนนะเลยเปิดมาที่เจ้าบ้านอย่าง คอนยาสปอร์ต่อครึ่งลูกครบหนึ่งแล้วก็สกอร์สูงเต็มเกมสองลูกครึ่งนะครับไหลลงมานะ ในระหว่างคู่นี้นะครับสถิติที่เจอกันนะครับ ห้านัดหลังก็เป็นเจ้าบ้านที่ชนะไปหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งนะแล้วก็เสมอสามนะก็ถือว่า ทีมเยือนสู้ได้ สู้ได้โอเคเลยนะครับสำหรับทีมเยือนเนี่ยนะครับ ก็ในคู่นี้นะครับผมให้ไปที่รองทีมเยือนนะครับครึ่งลูกควบหนึ่งนะครับ ส่วนใครชอบสกอร์สูงก็ให้ไปที่สกอร์สูงเต็มเกมสองลูกครึ่งนะคู่นี้นะก่อนจะจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง The Best ทีเด็ดบอลให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากมายก็ ขอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ